Let me take you far away, farther than the eyes can see.
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ที่นั่ง Royal First Class นะคะ ของเครื่องบินแบบ Boeing 777 300 ER กันแล้วค่ะ นี่นะคะ ตกแต่งแบบสีครีมทองดูหรูหรามากๆเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าที่นั่งกว้างมากๆเลยค่ะ ใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ และที่สำคัญค่ะ เรามาดูที่เก็บของอันดับแรกเลยค่ะ เป็นตู้แบบนี้เปิดมาอ๋อตรงนี้นะคะคือ coat room ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็นตัวกดกระเด้งสีทองแบบนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็เปิดด้านบนขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ก็คือจะเก็บใบนี้ได้เกือบ 20 ใบเลยนะคะ ถือว่าใหญ่มากๆเลยค่ะ Smart Monitor ค่ะ โหมด Take Off Landing โหมดทานข้าว โหมด Relax หรือว่าโหมดพักผ่อนหรือนอนนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายค่ะ เป็นโหมด Wheelchair ค่ะ ซึ่งเป็นโหมดใหม่ที่เพิ่มเติมมาในเครื่องบินแบบ 777 300 ER รุ่นใหม่ของการบินไทยค่ะ เราลองกดขึ้นอ๋อนี่ค่ะ เพื่อความเป็นส่วนตัว และที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของ Seat Royal First ก็คือหน้าจอค่ะ มาดูกันนะคะว่าหน้าจอใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคนลองดูสิคะ ใหญ่ถึง 24 นิ้วเลยนะคะ ถ้าเราได้ดูหนังจอใหญ่ๆแบบนี้ถือว่าสุดยอดไปเลยค่ะ ซึ่งรีโมทของเรานะคะ ก็จะอยู่ด้านขวามือแบบนี้ค่ะ แค่กดปุ่มขึ้นมารีโมทก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ
Each moment spent together is such a perfect memory. Each smile we share together.
ขอบคุณครับ หลังจากเครื่องขึ้นไปแล้วนะครับ พนักงานต้อนรับจะเสิร์ฟเครื่องดื่มที่มาถามเราไว้ว่าเราอยากทานอะไร แล้วก็จะมี Trio Snack
Such a perfect memory.
ไฮไลท์อย่างหนึ่งของการนั่ง First Class นะครับ พนักงานจะเสิร์ฟคาเวียร์ให้เราทานก่อนถึงมื้ออาหารครับนี่นะครับ แถมยังมีอ๋อขอบคุณครับ มีMelba toast ด้วย แล้วก็มีคาเวียร์มาบนเปลือกหอยขนาดใหญ่ First Class ของ flight ลอนดอนวันนี้นะครับ ผมได้เป็นทอดมันปูกับสลัดส้มโอครับ Main course ของ First Class นะครับ มีให้เลือกหลายอย่าง แล้วก็สามารถเป็น Pre-select meal ได้เหมือนของ BC เช่นกันนะฮะ Main course ของผมวันนี้นะครับ เป็นอาหาร Western ครับ เป็นขาแกะอบกับ Pesto crust แล้วก็ราดด้วย veal sauce ครับ
We will see with heart and soul and dreams we will meet a place that awaits for us to
อาจจะรู้อยู่แล้วค่ะว่า Business Class ของการบินไทยอะค่ะ มีขนาดที่กว้างและสบายมากๆค่ะ การปรับหน้าจอนะคะ เป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลยค่ะ โหมดการนอน โหมดผ่อนคลาย และโหมด Take Off Landing ค่ะ กลมๆตรงนี้นะคะ ซึ่งมีดีไซน์ที่แปลกตามากๆค่ะ เป็นไฟ Leading Light นะคะ กด ไอคอนตรงนี้แช่ไว้ค่ะ ไฟก็จะติดขึ้นมาเลยค่ะ องศาของไฟยังปรับหมุนได้ตามองศาที่เราต้องการใช้งานด้วยค่ะ ที่ชาร์จแบตนะคะของเครื่องบินลำนี้ค่ะ ถือว่าทันสมัยนะคะ เพราะว่ามีพอร์ต USB ค่ะ รองรับการชาร์จแบตได้นะคะ หน้าจอมีขนาดใหญ่ถึง 18 นิ้วค่ะ ทุกคนจะเห็นนะคะว่าใหญ่เต็มตามากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่านั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ดูหนังหรือเล่นเกม จุใจจริงๆค่ะ Passenger Control Unit ค่ะ
แกงเขียวหวานเนื้อสไลด์ทานคู่กับข้าวหอมมะลิและไชโป๊ผัดไข่นะคะ ทานอาหารให้อร่อยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ หลังจากมื้ออาหารเราจะมีกาแฟดริปครับ โดยที่กาแฟดริปตัวนี้เป็นตัว blend พิเศษของการบินไทยกับโครงการพัฒนาดอยตุงครับ โดยชื่อว่า Black Silk Blend
คุณลองมองไปบนฟ้า อยากจะพาคุณบินไป ข้ามทะเลและขอบฟ้าที่กว้างใหญ
อนุญาตเสิร์ฟข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ
่
ขอบคุณมากค่ะ
อยากพาคุณไปด้วยกัน ทุกการเดินทางมีความหมาย
ถ่ายรูปให้ไหมคะ ค่ะ ยินดีค่ะ
รอยยิ้มของคุณนั้นสำคัญ ปลายทางแต่ละคนไม่เหมือนกัน ส่วนปลายทางของฉันนั้นคือคุณ